ช่องของเราเป็นช่องที่นำเสนอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และความสุขในความทรงจำกับศิลปินดาราที่ท่านชื่นชอบ หากถูกใจในการนำเสนอช่องของเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ
เธอ เธอคือสายลมที่ผ่านพัดมา ทำให้หัวใจที่เคยอ่อนล้า และดูเหมือนเป็นแค่คนไร้ค่า กว่าจะรู้ตัวว่ามีความหมาย เพราะรักของเธอที่ยิ่งใหญ่ จึงทำให้มีวันนี้ เพราะฉันมีเธอที่แสนดี เธอคือทุกทุกอย่าง เพราะเธอคนนี้ เธอคนนี้คือคนดีของฉัน เพราะเธอเท่านั้นที่จริงใจ ขอมอบความรักให้กับเธอได้เก็บไว้ และขอบอกกับเธอให้ได้รู้ ว่าฉันรักเธอ
กว่าจะออกมาเป็นละครคุณภาพได้เนี่ยนะคะเรียกได้ว่าทีมงานทุกๆ คนเลยจะต้องทุ่มเทกันอย่างเต็มที่ แล้วก็โดยเฉพาะนางเอกของเรื่องนะคะ ที่บอกว่าเรื่องนี้นี่มีซีนโหดๆเยอะทีเดียว โดยเฉพาะมีซีนหนึ่งที่บอกว่าโอ้โหจะต้องทนความหนาวจนแบบถึงขั้วหัวใจเลย เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
เป็นเป็นฉากที่ไปถ่ายที่ฮ่องกง แล้วตอนนั้นมันเป็นช่วงหน้าหนาวพอดี แล้วลมมันก็มา แล้วบวกกับแอนเป็นคนขี้หนาวกว่าปกติอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยเลือดน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เลือดน้อย
แล้วก็แล้วก็สั่นแบบว่าสั่นถึงหนาวถึงกระดูกจนทีมงานเขาตอนแรกเขาไม่ไม่รู้สึกอะไร แต่ตอนหลังๆแอนก็เริ่มแบบสั่นจนน้ำตาไหลอะไม่
ทีแรกนึกว่าเจ้าเข้าฮะ
ไม่จริงจริงไม่ได้ขนาดนั้น
แล้วทำไงอ่ะเวลา
ก็ต้องดื่มน้ำอุ่นอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ก็ดื่มน้ำอุ่นด้วยแล้วก็คือตอนถ่ายเขาก็ต้องดึงเสื้อแอนออก แล้วก็รีบพูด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 ให้จบ แล้วพอหลังคัดเสร็จก็ต้องวิ่งเอาเสื้อมาห่มให้อะไรเงี้ย
อย่างนี้พระเอกนางเอกไม่ต้องเคี่ยนบทกันตัวปลิวเลยเหรอคะ
คือบทเราต้องตัดออกไปฮะ
ขอเทคเดียวผ่านตลอด
บทต้องตัดออกไปเพราะว่าถ้าปล่อยยาวนางเอกเริ่มปากเขียวฮะ เริ่มแบบว่า
แต่ไม่ใช่ว่าเฉพาะนางเอกกับพระเอกที่จะเจอซีนโหดๆนะคะเห็นคุณบอกว่าคุณโอ๊ตก็โดนเหมือนกันแล้วยังเจ็บตัวกลับมาด้วย
เป็นซีนที่ต้องแบบว่าถ่ายว่ายน้ำไปทุ่นกลาง
กลางแม่น้ำ
กลาง
โชว์ความ
เจ้าพระยา
แม่น้ำ
เป็นแมนโชว์ความเป็นแมนดิฉันดูแม่
โอ้ยพี่เกือบไม่รอดเกือบตายนะฮะจริงๆ
เอ้าทำไมอ่ะ
น้ำมันไหลปะคะ
จริง จริงๆตอนตอนที่ถ่ายคือหัวซีนเนี่ยคือเราถ่ายที่อะไรนะแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหมฮะแต่ว่าตอนว่ายจริง ๆ แล้วอ่ะไปถ่ายที่วัดไร่ขิง
คนละที่
แล้วพี่แล้วขึ้นไปดูบนบนสะพานนะฮะคือมันจะสะพานข้ามข้ามแม่น้ำใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ปรากฏว่าเห็นปลาตัวแบบว่าตัวยาวขนาดนี้แล้วตัวใหญ่ บุบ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 อยู่โอ้โหน่ากลัวมาก
รีบโดดเลยดิจะได้ให้มันตอด ต้องต้องว่ายแต่กับปลานั้นน่ะเหรอ
ใช่ฮะโอ้โหแล้วแบบพอว่ายไปเราทีแรกเราก็กลัวคิดว่ากลัวจะโดน แต่มันก็ไม่โดนนะฮะ มันก็คงหลบเราไปอะไรเงี้ย แต่ว่าโอ้โหน้ำมันเชี่ยวมาก เวลาว่ายวันนี้จะไปโผล่ตรงนู้นน่ะ คือมันต้องแบบว่ายดักหน้าไว้ก่อนแล้ว
ไม่ไปตามลายที่เราต้องการ ต้องฝืนหน่อย
ถ้าเราไม่ speed เร็วๆ มันก็จะพาเราไป
แถไปทางอื่น
ใช่
ละครเรื่องนี้โหดจริงๆนะคะโดนโดนกันทั่วหน้า เด็กเล็กยังไม่เว้นนะคะ น้องพลอยนี่ก็โดนซะน่วมเลยมีพลาดกันบ้างไหมคะ
เออเป็นฉากที่พี่เฟสเหวี่ยงใช่ไหมคะ แต่พี่เฟสเหวี่ยงเนี่ยพี่เฟสเขาเหวี่ยงแค่เบาๆ แต่หนูไปเองแต่พอเอาจริงเนี่ย พี่หมีพี่หมีบอกว่ามันดูไม่เหมือนพี่เฟสดูเหวี่ยงเราไม่เหมือนไงคะ
ต้องเหวี่ยงแรงกว่านี้
อืมใช่ แล้วพี่หมีเขาพี่หมีเขาก็เป็นคนกำกับเองโยนหัวไปเองเลย พอโยนปุ๊บพี่หมีเขาวักเป็นผ้ารองไว้ แต่ปรากฏว่าผิดที่โป๊ะ โอ้ยคิ้วแตกเลย
คุณเฟรชดิฉันขอถามนิดนึงค่ะ คุณโหดขนาดนี้เวลาคุณไปเดินตลาดนี่ปลอดภัยไหมคะ
อ๋อเดี๋ยวมีขนุน
มีขนุนทุเรียนทุเรียนลูกทุเรียนลูกขนุนมัน
ใช่ใช่ใช่
ขนุนหนามันเล็กไปลูก ทุเรียนทุเรียนมีไหมคะ
มีไหมคะมี
ใคร
ก็จริงๆมีค่ะ แต่คือเฟสไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกเท่าไหร่เพราะว่าละครเฟสถ่ายละครเยอะเจ็ดวัน แต่ก็คือที่ผ่านมาเนี่ยไปต่างจังหวัดมาค่ะ ไปไหว้พระพุทธชินราชมาก็ไปเจอเหตุการณ์ที่พิษณุโลกนี่แหละค่ะ เราตั้งเราตั้งใจว่าจะไปทานกาแฟนิดนึงคือหลังจากไหว้พระเสร็จ ก็เดินไปละตรงร้านไส้กรอกก่อนซื้อไส้กรอกก่อนที่จะซื้อกาแฟก็อ่าปุ๊บอ่ะมีแม่มีเสียงขึ้นมาค่ะเสียงดังมากเลย ออกไป ออกไปไล่เลยนะเราก็นึกว่า
ไล่อย่างนี้เลยเหรอ
ค่ะแล้วก็หันซ้ายหันขวาอะไรวะมาทำไมนิสัยไม่ดีทำร้ายเด็กอ่ะแหละกู
รู้เลยรู้เลย
รู้แล้ว
ชัดแน่
อ้าปากค้างเลยคือยังยังไม่ซื้อเลยนะเขาวางทุกสิ่งทุกอย่างให้หมดก็แบบว่าเขาก็ก้มหน้าก้มตาทำอะไรอยู่แต่ไม่ใช่กาแฟแน่นอนเขาหาอะไรก็ไม่รู้แน่นอนแล้วเขาโกรธเราจริง
และไอ้ที่ลื้อๆหาหาเนี่ยไม่ได้ไม่ได้จะชงกาแฟนะ
คงหา
ๆไม่รู้ยังไม่รู้อีกคือตัดสินใจเข้าไปแบบขอโทษเขาเลยค่ะยกมือไหว้ขอโทษค่ะคือเขาก็เงยหน้าขึ้นมาตอนแรกเขาก็นึกว่าเขาจะจับอะไร <laughs> ก็เงยหน้าขึ้นมาว่า ไม่เป็นไรป้าชอบ
ยังไงก็ตามนะคะ คุณเฟรชขาดิฉันขอเตือนในฐานะเป็นนักแสดงด้วยกันนะคะดิฉันขอเตือนภัยคุณไว้ล่วงหน้าเลย
ทำไมอ่ะ
แล้วขอให้พวกคุณทุกท่านนะคะ ชมภาพนี้ไปพร้อม ๆ กับดิฉันเชิญค่ะ
สงสารค่ะพลอยน่าสงสารค่ะ คือเขาร้ายมากอะค่ะ
ให้เขาลดความร้ายหน่อยสงสารน้ำผึ้ง
มันร้ายเกินไปนิดนึงค่ะ
ถ้ามีแบบนี้โอ้โหสังคมก็ไม่ยอมรับหรอกแม่อย่างงี้ไว้ไม่ได้ <laughs> ต้องโดนตบอยู่แล้วอ่ะ
ต้องเอาไข่ปลาแน่ไข่เน่าปลาเลยเหม็นตลอดเลย
ถ้าเกิดมาร้ายกับฉันนะฉันจะสาดด้วยพริกขี้หนูเลย
ถ้าฉันเป็นแอนเหรอ ฉันตบแน่
ร้ายร้ายร้ายเหมือนโรคจิตไงเขาชอบทำร้ายลูกเขาอะไม่ค่อยดี ร้ายอย่างนี้ต้องฟ้องปวีนา
ไม่แน่นะคะ ถ้ามีคุณแม่ร้ายๆแบบนี้ดิฉันอาจจะแจ้งคุณปวีนาจับจริงๆก็ได้นะคะ
ร้องเรียนนิดนึงนะคะ
โอ้คุณปวีนาคะ คุณปวีนา
คุณเชิญเข้ามาจริงๆเหรอ
ช่วยด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณปวีณาทำไมจมูกแดง
คุณปวีณาเชิญค่ะ เชิญนั่งค่ะ มีมีมีเรื่องจะร้องเรียนค่ะ คุณปวีณา
จริง ๆ แล้วเนี่ยเอ่อพอปวีณาทราบเรื่องนะคะ
ค่ะ
ปวีณาก็ลงรีบลงมาจากเครื่องนะคะก็ตรงมาที่รายการเลย
คืออย่างนี้ค่ะ มันมีคนทารุณเด็กอะค่ะ
คือว่า นะคะ อันนี้ต้องเคลียร์เป็นแผลๆไปนะคะ เด็กคนไหนคะ
ถ้าเป็นเคสนี้ค่ะ จะจะต้องจัดการยังไงคะ น้องน้องน้องขาเชิญทางนี้หน่อยไหมคะ หาคุณปวีณานิดนึงค่ะลูกขา
แม่คุณมานี่มานี่นี่
เธอรักเด็ก
ยืนนี่ลูกโอ้ยแม่คุณลูกเต้าเราใครนะลูกเป็นอะไรมานี่นะคะ ลูกนะ เด็กเนี่ยถ้าเกิดว่าในกรณีที่ว่าเราจะทำข่าวเนี่ยหน้าเพียวๆอย่างนี้ไม่ได้นะคะ
อ้าวทำไมอะ
แล้วเราต้องทำยังไงคะ
ก็จะทำให้เด็กรู้สึกภาวะจิตใจเด็กจะแย่ไปนะคะดิฉันเตรียมอุปกรณ์มา
ค่ะ
ประจำนะคะ ให้เด็กใส่ไว้นะคะไอ้ไอ้อันนี้อันนี้ดีนะคะ ภาวะจิตใจเด็กจะดี
เป็นการเป็นการกันเด็กใช่ไหมคะ
กันเด็กลูกเออ
ใส่ไว้ลูกใส่ไว้
ใส่ไว้ลูก
ใส่ไว้ลูกใส่ไว้ลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ร้ายจำหน้าเราได้ลูก
ใส่
เดี๋ยวออกข่าวแล้วเขาจะเห็น
ชี้สิลูกคนไหนทำหนูชี้ลูกชี้ลูกคนไหนทำชี้ลูกคนไหน
มองไม่เห็นเลยชี้
เอาใหม่ชี้ใหม่ชี้ใหม่
คนไหนทำหนู
คนไหนคะ
คนไหนคะ อย่าไปกลัวเขาชี้ลูก หน้าตาก็ดีนี่เราอะทำไมทำนิสัยนี้นี่เด็กเขาเป็นลูกเรา เลือดเนื้อเชื้อไขเราแท้ๆมาทำกับเด็กได้ยังไง โอ้แม่คุณคะ โอ้ อายุกี่ปีแล้วลูกน่าสงสาร
ห้าหกขวบเองค่ะ
ห้าหกขวบ
ปวีณา
ไม่ได้นะคะ
ต้องให้เขายอมรับไหมคะคุณ
งานนี้ ยอมรับไหมคะว่าทำร้ายเด็กเนี่ยยอมรับไหมคะ
ห้ามมองไม่เห็นนะคะ
พอใส่แว่นปั๊บมีคนทำร้ายฉันค่ะ เป็นผู้ชายคนนั้นนะคะ ทำร้ายจิตใจเข้าหัวใจปวีณาไป
คุณโค้ชคะถ้าเจอปวีณาในร่างแบบนี้ ตอนมืดๆจะทำยังไงคะ
ผมต้องผ่าเอาเด็กออกก่อน
ใจเย็นลูก เดี๋ยวก็ได้พ่อคืนนี้แหละ
เดี๋ยวก่อนสรุปสรุปว่า
สรุปว่า
ต้องขึ้นศาลไหมคะ
อย่างนี้ต้องพาไปหาตำรวจนะคะ พาไปฟ้องตำรวจไปดีกว่า
อ่ะอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยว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 
มันเป็นในละครค่ะคุณอย่าอินมากนั่งลง
อันนี้เนี่ยเป็นก่อนที่จะโดนขึ้นศาลนะคะ จริง ๆ แล้วนี่เป็นการแสดงของคุณเฟสจริงๆคุณเฟสตัวจริงไม่ได้ร้ายอย่างนั้น
ใช่
นะคะ แล้วคุณปวีณาคนนี้เนี่ยก็ให้เกียรติกับรายการมากขอต้อนรับคุณธงธงมกจกค่ะ
หลังจากที่ท่านได้รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วทุกท่านจะมีความสุขความอิ่มเอมใจพร้อมกับรอยยิ้มกันนะคะ